สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Gift Grand Mom by แม่อิ๊ดนะคะสำหรับเย็นวันนี้ก็มีในเรื่องของ ความขี้ลืมนะคะ มาฝากทุกท่านค่ะ ทุกท่านก็คงพอจะทราบว่าเคยไหมคะที่ลืมแบบลืมกุญแจรถลืมกุญแจบ้านลืมอะไรต่างๆไว้โน่นนี่นั่น เอ๊ะ หาไม่เจอต้องใช้เวลานานมากกว่าจะออกจากบ้านได้นะคะ คิดว่าทุกท่านก็คงจะเคยเป็นนะคะ สาเหตุของการขี้ลืมนั้นมีอะไรบ้างเนาะเราลองมาดูกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ บางทีเราก็มีอะไรที่เยอะเกินไปนะคะ อย่างแม่อิ๊ดเนี่ย บางทีเนี่ย ตั้งแต่เป็นคนขี้ลืมมากๆ จากที่เคยเป็นคนขี้ลืมอยู่แล้ว ยิ่งขี้ลืมมากขึ้นนะคะ ก็คือเกิดจากการซื้อกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าอยู่หลายใบค่ะ อ้าว ถ่ายเทของจากอันกระเป๋าใบนี้ไปใส่ใบนั้น จากใบนั้นมาใส่ใบนี้ เอาอันนี้มาแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ ทำให้กลายเป็นคนขี้ลืมไปเลยค่ะ กระเป๋าที่เยอะแล้วก็หลายใบนะคะ บางทีเราถ่ายเทของนะคะ จากกระเป๋าใบนี้ไปเป็นแค่บางส่วน บางส่วนยังอยู่ในกระเป๋าใบเดิม แล้วก็พอมีกระเป๋ามาอีกใบหนึ่งก็เอาบางส่วนไปใส่ได้อีกใบหนึ่ง ทำให้บางทีเนี่ย โอ้โห ยิ่งมีกระเป๋า5ใบหรือ10ใบนะคะ ยิ่งแบบกลายเป็นทำให้ความขี้ลืมที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันยิ่งแบบทวีคูณเป็น 2-3 เท่าไปเลยนะคะ บางทีเนี่ย เผลอไปใช้กระเป๋าใบใหม่ๆๆๆกลับมาเจอกระเป๋าใบเก่าเนี่ย มาเจอเอกสารอันเก่าหรือว่าของที่แบบ เป็นสิ่งที่เรา โอ้โห นี่เราเอามาทิ้งไว้ในอีกอันนึงได้ยังไงเนี่ย ถ้าเราไม่มาหาเจอเนี่ยเป็นเรื่องแน่ๆเลยเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะคะ ท่านไหนที่ <laughs> มีประสบการณ์แบบนี้ก็แชร์กันเข้ามาได้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าแค่กระเป๋านะคะ มีหลายใบนะ ตั้งแต่นั้นมาก็กลายเป็นคนแบบ อีลุงตุงนางขี้ลืมไปเลยนะคะ สาเหตุของความขี้ลืมอันที่2นะคะ ก็คือ การเป็นคนที่มีเรื่องราวมากมายให้คิดให้ทำค่ะ บางคนก็อยากจะแบบ อันนั้นก็อยากจะทำ อันนี้ก็อยากจะทำ งานนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ อันนั้นก็จะต้องทำ ทำ1อย่าง 2อย่าง 3อย่าง 4อย่าง 5อย่าง ทำอันนั้นนิด อันนี้หน่อย อันนี้ก็ไม่เสร็จ อันนั้นก็ไม่เสร็จนะคะ บางทีมันอาจจะเกิดจากแบบโอ้โห ภาระงานของเราเยอะเกิน หรือว่าเราบริหารจัดการเวลาแบบไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะเรียงยังไง อันไหนที่มันแบบ อันดับ1 อันดับ2 อันดับ3 อันไหนสำคัญเราต้องไปจัดการก่อนเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เราแบบทำโน่นนิดนี่หน่อย เดี๋ยวฉันต้องกลับมาทำอันนี้อีก เอ๊ะ ทำอันนี้เสร็จ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำอันนั้นอีก มันค้างคาใจอยู่ ก็จะทำให้กลายเป็นแบบ เป็นกังวล เป็นขี้หลงขี้ลืมไปได้นะคะ แบบทำให้แบบทำโน่นนิดนี่หน่อยเรื่องมันก็จะค้างอยู่ในหัวของเรานะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุของการขี้ลืมได้ค่ะ สาเหตุที่3นะคะที่ทำให้เราเป็นคนขี้ลืมได้ก็คือการที่เป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ ซื้ออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ซื้อเครื่องสำอางมานะคะ โอ้ไปอบรมคอร์สแต่งหน้าคอร์สนี้ก็ซื้อแบบอันนี้เอาประสบการณ์ของตัวเองมานะคะ <laughs> อันนั้นก็จำเป็นต้องซื้ออันนี้ก็จำเป็นต้องซื้อพอซื้อมาไว้แล้ว กับอันเก่าที่มีอยู่ก็มาผสมปนเปกันตายละ เราจะเริ่มต้นตรงไหนดี อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าจะเอาไว้ทาตรงไหน ทาตรงตา ทาตรงแก้ม ทาตรงไหน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปใช้ของเจ้าเดิมที่ยังซื้อมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเกิดจากแบบ สาเหตุที่แบบว่าซื้อของมาเยอะนะคะ แบบ เดี๋ยวอันนี้ก็ยังไม่หมด เอาอันนั้นมาอีกผสมปนเปกันวางบนโต๊ะนะคะ ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนแบบว่าไม่มีระเบียบนะคะ แล้วก็ ซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ อันนี้กำลังเคลียร์ตัวเองนะคะ พยายามที่จะไม่ซื้อของมาเยอะนะคะ พยายามจะใช้ของอันที่มันเดิมๆนี้ให้หมดก่อน สาเหตุที่4นะคะ ก็คือการพักผ่อน ไม่เพียงพอนะคะ นอนดึกเป็นประจำนะคะ ไม่ค่อยให้ร่างกายซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีคันเดียวในชีวิตเราเนี่ยค่ะ ได้พักผ่อนนะคะ ก็อาจจะแบบ นอนดึกเป็นประจำ นอนไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง ถ้าเราให้เขาได้พักผ่อนไม่เพียงพอเซลล์ต่างๆ ก็ทำงานแบบไม่ได้เต็มที่นะคะ ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนแบบประสิทธิภาพในการจำในการทำงานอะไรต่างๆ ก็จะลดลงนะคะ ในการขับขี่รถนะคะ เรื่องอุบัติเหตุจราจรนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ ดูแลเขาให้ดีๆ เหมือนเราใส่น้ำมันเครื่องกับรถยนต์ที่เราขับทุกวันนะคะ หมั่นเช็ครถ หมั่นเช็คล้อ ลมยางอะไรเนี่ยค่ะ ดูแลเขาให้ดีๆนะคะ ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สาเหตุที่5นะคะ เรื่องการรับประทานอาหารนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ แม่อีทนะคะ <laughs> พูดบอกว่าแม่อีทนี่มีบางคนบอกว่า ดูอายุมากเกินไปที่จริงไม่ถึงกับต้องเรียกว่าแม่ เรียกว่าพี่หรือว่าแบบเรียกอีทเฉยๆก็ได้ <laughs> ในคลิปนี้ขอเรียกว่าแม่ก่อนนะคะ แม่อีทเคยไปเจอเคยไปออกพื้นที่แล้วก็ไปให้ความรู้ประชาชนนะคะ สังเกตว่าลองเล่นเกมนะคะ แล้วก็ถามเขาว่าคนไหนที่ทานอาหารเช้ามา แล้วก็เทียบกับคนที่ไม่ทานอาหารเช้านะคะ คนที่ดื่มตื่นขึ้นมาดื่มเฉพาะกาแฟอย่างเดียวนะคะ เขาจะมีโรคประจำตัวนะคะ แบบ การเคลื่อนไหวก็จะแบบช้าๆนะคะ แล้วก็แบบ แขนขาเนี่ยจะไม่กระฉับกระเฉงนะคะ แต่เทียบกับคนที่เขารับประทานอาหารตอนเช้าเป็นแบบแกงส้มผักบุ้งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มีวิตามินโปรตีนอะไรมากมายเนาะ แกงส้มผักบุ้งใส่ปลาใส่อะไร เขาจะตอบอย่างกระฉับกระเฉง แล้วก็ร่างกายดูอ่อนวัย แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ รวดเร็วนะคะ ค่ะอาหารของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้โปรตีนอาหารที่เขาบอกว่าให้กินให้ครบ5หมู่เนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะกินในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็เพียงพอนะคะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะตื่นเช้ามาเราก็ได้เหมือนกับเติมก่อนที่เราจะไปใช้ร่างกายของเราทำงานอย่างหนักนะคะแบบใช้เขาทำงานใช้สมองอย่างหนักเนี่ยค่ะ ก็แบบบำรุงเขาซะหน่อยนะคะแบบโหออกไปแบบหารายได้นะคะมาแบบให้ครอบครัวให้ตัวเรานะคะก็ต้องบำรุงเขาให้ดีๆนะคะ ตื่นมาอย่างน้อยก็ รับประทานไข่ต้มนมนะคะกล้วยโหแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะยิ่งถ้าใครได้แบบเป็นผักหลากหลายชนิดนะคะหลายสีนะคะเป็นผักสลัดหรือว่าจะเป็นแกง สมมติว่าเป็นแกงผักกาดผัดผักบุ้งหรือว่าแกงส้มผักบุ้งอะไรเนี่ยค่ะโอ้โหวิตามิน A B C D เพียบเลยนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหรือว่าสมองของเราเนี่ยมีความสดชื่น ทำงานได้ดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อิ๊ดก็จะมีแบบวิธีมาแบบว่าเราทำยังไงเราถึงจะไม่แบบช่วยลดความขี้ลืมลงได้นะคะอันดับหนึ่งนะคะก็คือ ที่ลองทำนะคะคือจะซื้อกระเป๋าน้อยลงนะคะแล้วก็แบบพยายามแบบอันนี้กระเป๋านี้แบบจัดให้มันเป็นระเบียบนะคะแล้วก็ของอันไหนที่แบบจะต้องแบบสำรองไว้เฉยๆก็จะพยายามเก็บไว้ในกล่องหลังรถหรือว่าอาจจะมีกระเป๋าต่างหากนะคะแต่ว่าก็พยายามลดลงค่ะ อันที่สองนะคะเรื่องราวต่างๆที่จะแบบโอ้โห แม่อิ๊ดเป็นคนที่ hyper act นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบ เห็นอะไรก็อยากจะทำไปหมดอยากจะเรียนรู้อยากจะไปโน่นไปนี่อยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะทำโน่นทำนี่นะคะมีหลายอย่างมากที่อยากจะทำทีนี้ก็เลยต้องลดบางกิจกรรมบางกิจกรรมก็ต้องปฏิเสธไปเลยนะคะก็คือแบบ เลือกที่จะทำแค่1หรือ2อย่างนะคะหรือ3อย่างเท่านั้นจะพยายามไม่ทำมากกว่านี้นะคะแล้วก็พยายามจัดสรรเวลาค่ะเพื่อว่าสมองเราจะได้ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายจะทำให้เรากลายเป็นคนเบลอไปได้นะคะ ในเรื่องของการทำงานก็พยายามแบบจัดลำดับการทำงานนะคะแบบอันไหนที่จะต้องจัดการไปก่อนจัดการให้เสร็จนะคะอันไหนเจอปุ๊บรีบจัดการปั๊บเลยจะได้ไม่แบบไม่ต้องเก็บเอาไว้ถ้าเก็บเอาไว้ในสมองเราจะต้องจำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะทำให้เราเบลอได้นะคะค่ะวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือแบบพยายามลดการซื้อของนะคะลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องสำอางนะคะแบบพยายามดูอันเดิมที่มีอยู่นะคะว่าใช้อะไรไปแล้วบ้างนะคะลูกสาวก็จะบอกว่า แม่เนี่ยซื้อมาแล้วแบบได้ใช้บ้างไหมเนี่ยแบบอย่าไปซื้อเยอะนะก็ทำให้หนึ่งเราประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะอันที่สองก็คือเราเอาสิ่งที่มีอยู่นะคะมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์เต็มที่นะคะเราก็จะไม่ได้เบลอนะโออะไรกองเต็มไปหมดเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคะในเรื่องของการพักผ่อนก็พยายามจัดสรรเวลานะคะพักผ่อนแบบพยายามที่ให้ร่างกายและจิตใจของเราได้พักผ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับการสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิค่ะ อีกอย่างในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็พยายามแนะนำนะคะ ทุกคน ให้ร่างกายของเรานะคะ เหมือนกับบำรุงเขาให้ดีๆนะคะ ทุกส่วนอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเราเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตื่นมาก็ให้เขาได้แบบอย่างน้อยก็ได้ดื่มนมดื่มรับประทานอาหารแบบ ที่มันแบบครบ5หมู่นะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยค่ะ ราคา ตอนนี้ราคาจะค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ ก็ซื้อไว้แต่ไม่จำเป็นต้องทานหลายลูกนะคะ เพราะว่า1ลูกก็ 80 กิโลแคลอรี่ไปแล้วนะคะ ก็อย่างแม่อิ๊ดเมื่อก่อนก็แบบจะทานสักครึ่งลูกนะคะ ก็ถือว่าเราเอาวิตามินนะคะ ก็จะมีโพแทสเซียมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราหากล้วยไม่ได้เราก็หาใน ส้มหรือมะละกอนะคะ ก็ได้กินวันละนิดวันละหน่อยค่ะ เติมวิตามินให้กับร่างกายเรานะคะโปรตีนนะคะ ผักผลไม้ผักพื้นบ้านนะคะ ราคาถูก แล้วก็ประโยชน์สูงนะคะ ประหยัดสุดค่ะ ค่ะ อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นราคาแพงนะคะ หรือว่าอยู่บนแบบในห้างหรือว่าแบบร้านหรูๆราคาแพงๆนะคะ บางทีนะคะ ผักพื้นบ้านนะคะ ริมรั้วอะไรนะคะ 5 บาท 10 บาทไปในตลาดเนี่ย โอ้เราเอามาทำอาหารนะคะ คุณค่าแบบที่ดีต่อร่างกายนะคะ แถมประหยัดเงินเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีด้วยนะคะ สุขภาพใจเราก็ดีนะคะ <laughs> มีเงินเหลือนะคะ ไม่ต้องแบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับของการแบบว่าเราจะทำยังไงที่จะไม่ขี้ลืมนะคะ นี่เราก็มาพัฒนาด้วยกัน อันนี้ก็แบบพยายามจัดการปัญหาการขี้ลืมของตัวเองนะคะ หลายๆท่าน ท่านไหนบ้างที่มีปัญหาขี้ลืมก็แบบลองมาแชร์กันนะคะ ว่าท่านมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ หรือว่ามีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะ เพราะว่าการขี้ลืมนี่ก็อันตรายมากๆนะคะ ถ้าเกิดเราลืมปิดแก๊ส ลืมปิดไฟปิดอะไรในบ้านนะคะ เป็นเรื่องที่อันตรายค่ะ สวัสดีค่ะ